ยินดีต้อนรับสู่ไปญี่ปุ่น หนึ่งศูนย์หนึ่ง พอดแคสต์ที่จะสัมภาษณ์เหล่าคนไทย กับแนวทางการไปประเทศญี่ปุ่น และประสบการณ์ชีวิตในแดนอาทิตย์อุทัย ไปญี่ปุ่น หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับน้ำ น้ำทิพย์ศรีสุเทพ ตอนที่หนึ่ง เกษตรไทยในญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาคุยกับพี่โอซัง เกษตรกรไทยรุ่นใหม่ ที่มีประสบการณ์ทำการเกษตรในฟาร์มผักของคนญี่ปุ่น ได้เรียนรู้ถึงหัวใจของความคิดและการทำงานของเกษตรญี่ปุ่นแบบเข้าไส้ พี่โอซังเขามาอยู่ญี่ปุ่นได้อย่างไร มาทำอะไรบ้าง เราได้อะไรกลับไปบ้าง ใครอยากรู้รอฟังต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอซัง
โอไฮโอโกไซมัส
โอはようございます。お久しぶり。
ฮิซาบุฮิซาชิบุริเดสเน่
โอ久しぶりですね。すごいね。
<laughs> อืม
โอเค เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเลยนะคะ ก็คือพี่โอซังนะคะ แขกรับเชิญในรายการของเราคนแรกเลยกับรายการพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะคะ คือพี่โอซัง ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของน้ำนะคะ ที่เราเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันเนาะ ก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ ก็เรียนภาควิชาเดียวกันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
จริงๆ เราสองคนเรียนสายครูนะคะ <laughs> เห็นแบบนี้เรียนสายครูมา
ใช่แล้วครับผม
แต่ว่า
ดูหน้าก็เป็นครูได้อยู่นะครับ
เป็นครูได้ใช่ไหม ดูหน่วยการได้เลยนะคะ
<laughs> อืม
<laughs> ก็คือพอเราเรียนจบเนี่ยก็พี่โอซังก็แยกไปทำงานในสายด้านการเกษตรใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ได้ข่าวว่าเป็นวิทยากรที่คอยแบบให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรไทยใน
ครับ
หลายๆที่ด้วยใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ก็พี่โอซังก็ยังทำในเรื่องของด้านการเกษตรอยู่เหมือนกัน
ใช่
โอเค แล้วก็ทีเนี้ยน้องก็ได้ได้ยินมาว่าพี่โอซังเนี่ยได้มาที่ญี่ปุ่นด้วย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ทีเนี้ยน้องอยากรู้ว่าที่พี่โอซังมาที่ญี่ปุ่นเนี่ย มาญี่ปุ่นได้ยังไงคะ
คือตอนนั้นมันก็เหมือนแบบมันเป็นความฝันเราด้วยเนาะว่าแบบครั้งหนึ่งอ่ะมันเป็นความฝันหนึ่งที่แบบเราคิดว่าเราอ่ะอยากจะไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นนานๆเว้ยมันก็เป็นความฝันแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ว่าจะมีช่องทางไหนหรือว่าจะมีความเป็นไปได้ยังไงนึกออกปะถ้าไปเที่ยวเต็มที่ก็แบบสิบวันสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่เราก็ไปดีว่าพอเรามาทำการเกษตรเว้ยแล้วก็แบบเราไปเข้ากลุ่มพวก
อืม อืมอืม อืม
Young Smart Farmer อะไรเงี้ยก็คือพวกเกษตรกรรุ่นใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็บังเอิญ
คือเข้าที่ไหนอะคะในกลุ่ม
คือตรงเนี้ยพอพอเรามาทำเกษตรเนี่ยเขาก็จะมีแบบหน่วยงานที่เรียกว่าเออเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดอะไรเงี้ยเออในในพื้นที่ของตัวเองอ่ะเออแล้วทีเนี้ยปุ๊บ
อ๋ออืม อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาจะมีเหมือน community ของเขาเว้ยเขาจะเรียกว่า Young Smart Farmer ชื่อเล่นๆก็แบบ วาย เอส เอฟ อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีโครงการจากกรมส่งเสริมการเกษตร
อืม ค่ะ
เออว่าแบบมีโครงการไปเรียนรู้ไปศึกษาดูงานอะไรอย่างเงี้ยในประเทศต่างๆก็แบบอ่ะก็ญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยก็มีอิตาลี
จริงๆมีหลายประเทศเลยเหรอ
มีออสเตรเลีย
โอ้
อะไรแบบเนี้ยมีฟิลิปปินส์อเมริกาอะไรเงี้ยก็มีมีอยู่ตลอดแล้วก็แบบพวกอะไรนะ
อืม
อิสราเอลอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันอืม อืม
เป็นโครงการที่คือเขาส่งที่เกษตรกรไทยเนี่ยไปเรียนรู้งานใช่ไหมต่างประเทศเลยแล้วเราสามารถเลือกประเทศได้เลยเหรอคะ
ไปเรียนรู้ใช่ ใช่ใช่ ก็คือในคือจริงๆเรามันก็เลือกเลือกประเทศได้แต่ว่ามันก็คนละโครงการกัน
อ๋อ
เอออย่างเจ
โอเค
เอ อี ซี เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรล่ะโซนเอเชียเนาะก็จะมีไทยมาเล แล้วก็มีฟิลิปปินส์อินโดอย่างเงี้ยครับอืมก็จะมี
อืม
เจ เอ อี ซี เขาก็จะแบบจริงๆเขาก็มีหลายประเทศแหละแต่ว่าอย่างถ้าเกิดโซนแถวแถวบ้านเราก็ประมาณนี้
ก็คือพี่โอซังเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทำการเกษตรใช่ไหมแล้วก็ได้มาอยู่ในกลุ่มของเขาเรียกว่าการเกษตรรุ่นใหม่เกษตรกรรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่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 ครับ
ทีเนี้ยในกลุ่มเนี้ยก็คือจะมีมีการแลกเปลี่ยนโครงการไปต่างประเทศต่างๆเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่
ทีนี้พี่โอซังก็เลยไปเจอกับโครงการนี้ซึ่งโครงการเนี้ยที่ได้มาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยชื่อว่าโครงการอะไรคะ
ใช่ครับ ชื่อว่าโครงการ เจ เอ อี ซี ครับ
เจ เอ อี ซี เป็นยังไงอะพี่เล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ใช่ คือ เจ เอ อี ซี เนี่ยครับก็เป็นโครงการที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไปเรียนรู้อะระยะยาวเหมือนกันนะอย่างโครงการอื่นๆนะก็จะเป็นโครงการระยะสั้นเช่นแบบไปมีเจ็ดวันสามสิบวันสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ว่า
อืม
เจ เอ อี ซี เนี่ยเหมือนเป็นโครงการที่แบบไปศึกษาดูงานเหมือนไปใช้ชีวิตกับ host family ที่นู่นอ่ะคือนานที่สุด ที่แบบกระทรวงมีแล้วอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม
ก็คือระยะเวลาสิบเอ็ดเดือนเอาจริงๆก็สิบเอ็ดเดือนแต่รวมกักตัวแล้วก็ประมาณเกือบปีเหมือนกันนะถ้าเอาจริงๆก็
รวมกักตัวด้วยใช่ไหม <laughs> ไปช่วงถ้าเป็นช่วงเออช่วงนี้เนี่ยก็คือต้องมีกักตัวใช่ไหมคะ <laughs> สมัยก่อนก็คือไม่มีกักตัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็คือกักเข้ากักออกเลยครับไปก็กักกลับก็กักอะไรเงี้ยครับอืม
โอเค อืมการที่จะเข้าร่วมกับโครงการ เจ เอ อี ซี ได้เนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างไหมคะเขาแบบจำกัดไหมว่าต้องเป็นเกษตรกรเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม ก็ ก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ก็คือเหมือนกับต้องแบบ อายุไม่เกินยี่สิบเจ็ดปี อ่า
อืม
condition แรกก็คืออายุไม่เกินยี่สิบเจ็ดปี
ค่ะ
ทำการเกษตรมาแล้วอย่างน้อยสองปีอะไรเงี้ยอืมแต่อาจจะไม่ต้องไปทำงานเขาเรียกว่าอะไรอะคือพอมีความรู้บ้างอะไรเงี้ยเกี่ยวกับการเกษตรอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิด blank มาเลยเงี้ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์มากนักอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราไปที่
อืม อืม
ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มไปทำฟาร์มกับคุณพ่อคุณแม่เนาะโอโตซังโอกาซังที่แบบเขาทำเกษตรอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไปเรียนรู้การใช้ชีวิตในบ้านเขาการใช้ชีวิตในฟาร์มอะไรเงี้ยวิธีการทำการเกษตรแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยว่าทำยังไงบ้างมีแตกต่างอะไรจากประเทศไทยบ้างเนี่ยครับ
อืมโอเคก็คือว่าโครงการ เจ เอ อี ซี ก็เหมือนกับ ขั้นต้นเนี่ยก็คือต้องมีความรู้ด้านการเกษตรนิดนึงเนาะแล้วก็ต้องมี
ครับ ใช่
เอ่อต้องเคยทำการเกษตรมาแล้วอย่างน้อยก็สองปีแล้วก็มีอายุไม่เกินยี่สิบเจ็ดปีนี่คือขั้นต้นนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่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 
สำหรับเดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกนี่ก็ไปสามารถค้นหาได้ใน Google ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอเคค่ะก็ทีนี้
ครับ
พอพี่ได้มาเฮ้ยเห็นโครงการนี้ปุ๊บแล้วก็สมัครเข้ามาใช่ไหมเราได้เลยไหมคะสมัครแล้วก็ผ่านเลย
อืมครับ ไม่ ไม่เขาก็จะแบบมีการคัดเลือกจากหน่วยงานต่างๆจากทั่วประเทศเลยืเนี่ยเออก็มีการไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ ม
คือจริงๆแล้วมันก็มีการค่อนไฟค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งนะ เออว่าแบบสัมภาษณ์แล้วจะผ่านไหมอะไรเงี้ยครับแต่ก็ทำตามกระบวนการแหละว่าเออเราอยากไปทำอะไรเพราะอะไรแล้วกลับมาจะทำอะไรเนี่ยที่เป็นแบบคำถามที่เราต้องเจอแล้วก็พอเราผ่านกระบวนการการสัมภาษณ์รอบแรกแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการไปเรียน เขาเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นก่อนที่กาญจนบุรีตรงนั้นนะเขาเรียกว่าศูนย์ฝึกเยาวชนเกษตรอาเซียนอืมที่กาญจนบุรีตรงนั้นเนี่ยเราก็จะแบบไปเรียนภาษาก็คือเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยสามเดือนอืม
อืม
แล้วหนึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาก็จะแบบสมมุติว่าคนเยอะเกินใช่ปะปีนี้เขาอาจจะต้องการสักสิบเจ็ดคนแต่คนเข้าไปประมาณยี่สิบห้าคนขนาดคัดแล้วนะแต่หนึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาก็จะดูแล้วว่า performance ของเราอะทั้งเรื่องภาษาด้วย mindset หรือทัศนคติด้วยรวมถึงการทำการเกษตรด้วยอะไรเงี้ยองค์ประกอบหลายๆอย่างก็จะแบบ เอามาตัดสินกันเออเช่นสมมติยี่สิบห้าคนเขาอยากได้แค่สิบเจ็ดอะทำไงอะเออเพราะว่าทัศนคติบางทีแบบการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยถ้าเกิดบางคนเนี่ย
อืม
ทัศนคติที่แบบอาจจะไม่ตอบโจทย์คนญี่ปุ่นนึกออกมาคนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างซีเรียสอ่ะเออบางคนถ้าเกิดมีความเป็น
อืม
personality ตัวเองสูงมากอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยนึกออกปะเออมันก็จะมีองค์ประกอบอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ก็อาจจะโดนปัดอืม ก็เรียกว่าผ่านไฟท์กันมาพอสมควรใช่ไหมคะ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งครับ
อืมประมาณหนึ่งใช่ไหมทีนี้พอไฟท์มาผ่านปุ๊บปรากฏว่าพี่โอซังก็คือเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการที่ผ่าน
ใช่
ผ่านการคัดเลือกเนาะแล้วก็ได้มาที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพอได้มาที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพี่โอซังได้ทำอะไรบ้างแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก่อนดีกว่า อยู่ที่ไหนคะ
คือ ตอนพี่ไปญี่ปุ่นเนี่ยคือตั้งแต่เอาเล่าตั้งแต่เข้าบ้านแล้วกันเนาะพี่ได้มีโอกาสคือไปอยู่บ้านที่ทำฟาร์มผัก นะครับแล้วก็อยู่ที่โตเกียวเลยนะครับตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยเอ้ยโตเกียวมีแบบฟาร์มผักด้วยเหรออะไรเงี้ยก็แบบตื่นเต้นอยู่ประมาณหนึ่งแต่ก็ทำให้เราค้นพบว่าแบบเออว่ะโตเกียวก็แบบยังมีพื้นที่ที่แบบสามารถปลูกผักได้เนาะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนนั้นอยู่ที่ เอ่อคิโยเซะก็เหมือนเป็นชายแดนโตเกียวแล้วครับผมก็เกือบไซตามะแล้วอะไรเงี้ย
อืม ก็คือเขาบ้านเนี่ยบ้านที่พี่โอซังมาอยู่เนี่ยคือเป็นบ้าน host ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือเป็นบ้านที่เขาเข้าร่วมโครงการนี้ใช่ไหม
ใช่ คือโครงการคือคือเอาจริงๆ คนที่สามารถจะเป็น host family ได้อะเขาก็ต้องเคยเป็น เจ เอ อี ซี เหมือนกัน แต่การเป็นเจ
อืม
เอ อี ซี ของเขาอ่ะเขาต้องไปเรียนรู้มาสองปีอ่านึกออกปะคือคนที่เขาเป็น host family คือเขาต้องไปเรียนที่อเมริกา ไปเรียนที่ตามยุโรปอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณพ่อพี่เขาไปเรียนที่เออสวิตเซอร์แลนด์
อืม อืม
เออเขาก็ไปฝึกที่สวิตเซอร์แลนด์มาอะไรเงี้ยครับ เออเขาก็คือ เจ เอ ซี ก็จะส่งคนญี่ปุ่นอ่ะไปเรียนที่ประเทศที่เขาแบบ อาจจะเจริญกว่าไหมอะไรเงี้ยก็แหละก็ก็อาจจะได้นะอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อืม โอเค
เออแล้วก็มามาสามารถที่จะแบบเปิดเป็น host family แล้วก็รับคนที่แบบเข้ามาเรียนในบ้านเขาได้อะไรเงี้ยครับเหมือนมาถ่ายทอดรู้ต่อ
อ๋อเพื่อที่จะมาสอนต่อใช่ไหมถ่ายทอดอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ condition ของ host ก็จะประมาณนี้ก็คือคนญี่ปุ่นต้องส่งคนออกไปเรียนก่อน
โอเค ก็คือเหมือนกับโครงการเนี้ย เจ เอ อี ซี เนี่ยคือเป็นโครงการที่แลกเปลี่ยนเหมือนคนไทยเนี่ยสามารถไปเรียนที่ต่างประเทศได้ไปเรียนเรื่องการเกษตรใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็คือเวลาที่เราไปเนี่ยก็คือมีบ้าน host family ให้เราไปอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ซึ่งเราไปเรียนรู้งานที่บ้าน host family
ใช่ใช่
host family ก็คือบ้านของคนที่เป็นเกษตรกรที่เขาเคยไปโครงการนี้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาก็มาสอนให้กับคนไทยที่ได้ไปเข้าร่วมโครงการนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็ไม่ใช่แค่คนไทยหรอกก็อย่างที่บอกว่ามีคนอินโดฟิลิปปินส์มาเลอะไรเงี้ยแล้วแต่ก็จะถูกกระจายบ้านออกไปนะครับ
อืม หลายประเทศ อืม อืมโอเคค่ะทีเนี้ยเวลาเวลาที่เราไปอยู่ในบ้าน
อืม ครับ
host เนี่ยคือเราต้องเสียมีค่าใช้จ่ายไหมคะหรือว่าฟรีหมดเลย
ก็ จริงๆแล้วต้องก็ฟรีหมดเลยนะก็ฟรีหมดเลยก็คือไปอยู่บ้านเขาฟรีหมดเลยยกเว้นจะแบบจะไปซื้อไก่เซเว่นกินอะไรเงี้ยเพราะมันอร่อยดีอะนะเออก็อาจจะต้องเสียตังค์เองนะ
อืม โอเคก็คือเหมือนกับ host ก็คือจ่ายมีค่าใช้จ่ายอะไรให้เราหมดเลยใช่ไหมคะเราไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืมอันนี้ก็ดีมากเลยนะก็คือเราไปเพื่อไปเรียนรู้อย่างเดียว
อืมก็มี ก็มีเงินใช้บ้างนิดหน่อยที่แบบเขาให้แบบเป็นเดือนเดือนไปแบบไปไว้ใช้ซื้อของนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม แล้วทีเนี้ยพอได้ไปทำเนี่ยได้ทำอะไรบ้างคะพี่โอซังได้ไปเรียนรู้อะไรบ้าง
อืม เอาจริงๆก็ทำทุกงานที่พ่อทำเลยนะเออตั้งแต่แบบอย่างช่วงเดือนแรกที่ไปคือแบบหนาวมากเว้ยหนาวแบบหนาวมากเพราะว่าไปถึงก็เดือนพฤศจิกาแล้วอะเออเราต้องไปตัดผักเว้ยแล้วนึกถึงสภาพตัดผักแล้วก็ต้องแบบล้างผักอะไรเงี้ยนึกออกไหมในสภาพอากาศที่มันเย็นมากๆอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยทำนะเพราะว่าแบบอากาศมันเย็นขนาดนี้เราต้องมานั่ง
อืม อืม
ทำผักอะไรเงี้ยนึกออกปะ ก็จริงๆทำทุกอย่างครับตั้งแต่ตัดผักอืมแพ็คผัก ขายของเฝ้าร้าน เออทุกสิ่งทุกอย่างคือได้ได้ทำหมดได้ทำหมดเลยที่พ่อทำอะไรเงี้ยในกระบวนการทำผักอะไรเงี้ยก็ได้ได้ทำหมดเลยแล้วก็แต่สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์มากๆก็คือ
อืม
พอเราไปถึงบ้านได้สองวันน่ะเขาถามว่าเราอ่ะคิดเลขเป็นไหมเออเขาถามอย่างนี้เลยเว้ย
อืมทำไมอะ
ว่าแบบเราคิดเขาคิดเลขเป็น เขาก็แบบให้เราไปเฝ้าร้านเลยเว้ย
โอ
เราก็คือเข้าใจ
้
feel ว่าว่าแบบไปถึงสองวันอ่ะ
ยังไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
แล้วแบบ ยัง คือพูดก็ยังไม่ค่อยแบบเก่งมากเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนให้เราโดดร่มเลยเว้ยให้เฝ้าร้านคนเดียว
อืม
เออให้เฝ้าร้านคนเดียวขายของคนเดียวก็แบบเป็นเรื่องที่
อืม ก็คือฝึกเลย
เออเป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์แบบมากๆอะไรเงี้ย
เลย ก็คือพอไปไปบ้าน
ก็แบบ
host เนี่ยก็คือได้ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเกษตรใช่ไหมคะบ้าน host พี่โอซังก็คือเป็นการเป็นฟาร์มผักใช่ปะ
ใช่ครับ
ก็ไปเรียนรู้งานตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกเลยไหมอะเพาะเมล็ดปลูกเก็บเกี่ยวขาย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยใช่ปะ
ใช่
ก็คือในสิบเอ็ดเดือนเนี่ยทำทุกอย่างครบเลย
ใช่
โอเคทีนี้เนี่ย
ใช่
เวลาที่ไปแล้วเนี่ยมีแบบมีเรื่องอะไรที่แบบเรื่องเล่าเด็ดๆที่แบบอยู่ญี่ปุ่นแล้วลืมไม่ลงไหมคะนอกจากไปวันแรกแล้วให้ขายผักเลย
จริงๆ ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ดีก็มีแบบเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ถึงสนามบินวันแรกเราก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะว่าแบบ
อืม
โหคือแบบเราเห็นคือคุณแม่บ้านเนาะก็แบบ คือครั้งแรกที่เราพอไปถึงญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าแบบเราแบบประทับใจแล้วอะเราเห็นแม่บ้านอะเขาเอามีบันไดเว้ยเขามีบันไดแล้วก็ปีนไปเช็ดหลอดไฟข้างบนอะนึกออกปะที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบอกเฮ้ยไม่เห็นเคยเลยเราไม่เคยเห็นแบบคนไทยทำแบบนี้เลยทำไมแบบ
อืมอ๋อที่สนามบิน
เขาทุ่มเทกับการ <laughs> ทำความสะอาดขนาดนี้อะไรเงี้ยเออใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ
ทำความสะอาดอืม ความญี่ปุ่นใช่ไหม
พีคแล้วก็ เซอร์ไพรส์มากๆอะไรเงี้ยเออในวันแรกอะนะแต่ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ค่อนข้างเยอะเรื่องในบ้านก็มีเหมือนกันในแบบวัฒนธรรมเขาเรียกว่าอะไรล่ะมาเมะที่เขาไปปาถั่วอะไรกันอะ
อืม อ่าเขาวันไล่ยักษ์ใช่ไหมวันที่ไล่ยักษ์
เออ เออใช่ใช่ใช่แต่ลืมไปแล้วเขาเรียกว่าอะไร
ปาถั่วเข้าบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะน้องก็ลืมแล้วเนี่ยน้องลืมแล้วเรียกว่าอะไรอะ
เขาเรียก เออ
<laughs> วันที่ปาถั่วเข้าบ้านอืม
แล้วพ่อก็สอนให้พูดเออเขาบอกว่าเอาสิ่งดีๆเข้ามาเออถ้าพูดภาษาไทยนะเอาอะไรความชั่วร้ายออกไป
อืม ออกไปเออก็มีความเชื่อเหมือนไทยใช่ไหมคล้ายๆกันก็มีความเชื่อญี่ปุ่น
อะไรเงี้ย เออ เออ ก็ได้ไปทำอะไรเยอะไปไหว้ศาลเจ้าไปกับพ่อกับแม่แล้วก็แบบวันปีใหม่ก็ได้ไปกับเขาไปไหว้บรรพบุรุษอะไรเงี้ยเออเราก็แบบเขาก็ดูแลเราดีมากเราก็แบบเราก็รักเหมือนพ่อกับแม่เราจริงๆเลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะเออเขาก็แบบดีกับเรามากเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ได้ทำกะเพราให้เขากินด้วย
ข้าวผัดกะเพราใช่ปะ
อืม ใช่
เขากินได้ไหมคะ
ใช่ กินได้นะกินได้นะกินได้แล้วก็
กินเผ็ดได้เหรอ
คือเขาก็กินหมดอยู่นะแต่ไม่รู้กินได้ไหมแหละแต่เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นกินเผ็ดมากแล้วแบบจะท้องเสียอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่อืม
แล้วก็อะไรนะวิธีการทอดไข่ดาวของพี่ไว้กับของเขานี่คือแบบต่างกันมากเลยเว้ย
อืมญี่ปุ่นเป็นยังไง
คือ นึกออกปะคือกระทะที่ญี่ปุ่นอ่ะไม่ไม่มีกระทะโค้งหมดบ้านเรา คือในบ้านไม่มีอ่ะไม่รู้บ้านอื่นมีป่ะนะแต่กระทะโค้งอะไม่มีเออแล้วเวลาที่พ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเออแม่ทอดอ่ะเขาก็จะทอดแบบหลายๆใบในในในกระทะใบเดียวใช่ป่ะพี่ก็ไม่เคยทอดแบบนั้นเว้ยพี่ก็เอาหม้อมาทอดเว้ย
อืม อืม เอาหม้อทอดเหรอ
<laughs> เอาเอาหม้อใส่น้ำมันแล้วก็ทอด เออเอาหม้อมาทอดด้วยแล้วก็แบบโอ้ยควันท่วมบ้านหมดเลยเว้ย
<laughs>
คือแบบตลกชิบหายอ่ะแล้วไข่แม่งก็ไม่สวยอ่ะ
แล้วแม่เขาไม่ว่าเหรอแม่เขาไม่แบบไม่ว่าอะไร
เออแล้วแบบ แม่ ผมไม่ว่าแล้วบอกอ๋อเขาถามว่าที่ไทยทอดแบบเนี้ยเหรอ
<laughs>
ตลกมากเลยอ่ะแต่ก็กินแหละก็กินได้แหละ
อืมแล้วทีเนี้ยพอมาโครงการแล้วมีแบบมีเทคนิคเคล็ดลับอะไรที่ได้จากโครงการนี้แบบหมายถึงว่าที่ฟาร์มเนี่ยค่ะในการปลูกผักอ่ะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
มีเทคนิคอะไรที่ได้เรียนรู้จากการปลูกผักไหมจากโครงการ
อืม
เจ อี ซี เนี่ย
จริงๆเอาเป็นเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแชร์เป็นแบบกระบวนการทำงานดีกว่าว่าเฮ้ยพ่อเขาคิดยังไงในเนื้อเนื้อเนื้องานทุกๆทุกๆงานที่เขาทำในแต่ละวันอะไรเงี้ยเออคือหนึ่งโอเคแหละเขามีวินัยกับการทำงานมาก
อืมอ๋อ อืม
เออต่อให้เป็นฟาร์มตัวเองเขาก็ยังทำงานเริ่มแบบตีห้าทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยเลิกหกโมงอะไรเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน แปลว่าสิ่งที่เขาสอนอ่ะเขาสอนเรื่องของแบบเวลาการจัดการเวลาสำคัญมาก แล้วเขาก็ยังสอนอีกว่าคุณจะต้องทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการวางแผนตลอดเวลาเช่นการทำ พี ดี ซี เอ อ่ะตลอดเวลา
อืม
Plan do check act Plan do check act ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำเนื้องานอะไรก็ตามอะนะเพราะว่าคือเวลาต่อให้มันได้กลับมา คือเวลาทำงานเสร็จเร็วมากขึ้นห้านาทีอ่ะมันก็ได้เอาห้านาทีนั้นไปทำอย่างอื่นได้อีกอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วเขาก็บอกว่าให้เรียนรู้กับมันว่าทำไมถึงทำเสร็จเร็วขึ้นห้านาทีอะไรเงี้ย
อืม
เออมันเป็นเพราะอะไรที่ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยแบบทำผักเนี้ยเออในสมมุติว่าหนึ่งหนึ่งตะกร้าเนี้ยเราสามารถทำเสร็จภายในสามสิบนาทีแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเสร็จภายในยี่สิบห้านาทีขึ้นมาเขาก็บอกว่าให้ไปเรียนรู้ว่ามันเสร็จเร็วขึ้นเพราะอะไรเออเราจะตั้งใจมากกว่าเดิมไหมเราโฟกัสมากกว่าเดิมไหมเรามีเทคนิค เออแบบเดิมตลอดไหมอะไรเงี้ยเออมันก็มีเทคนิคมี detail เยอะมากแต่เขาก็แบบสิ่งที่เราได้มาก็คือเออว่ะแม่งต้องวางแผนตลอดเวลาจริงๆเลยนะอะไรเงี้ย
ก็คือได้เรียนรู้เป็นกระบวนการคิดเรียกว่าเป็นแนวแนวความคิดของคนญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
ประมาณ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วมันแตกต่างจากที่ไทยไหมแตกต่างจากการทำเกษตรที่ไทยไหม
คือจริงๆแล้วว่าพี่ก็ ไม่ไม่ได้ค่อยเห็นกับการทำงานที่ประเทศไทยมากเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะเออพอเราเข้าไปเราก็อยากจะใช้เทคโนโลยีร่วมกับการเกษตรอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปเราก็จะใช้เทคโนโลยีร่วมกับการเกษตรพอทำให้เราไม่ไม่ค่อยได้เห็น
อืม
ว่าในแต่ในเนื้องานเกษตรกรจริงๆในแต่ละวันนะเขามีการวางแผนอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าพอถ้าเกิดเป็นลุงป้าน้าอาเราอย่างเงี้ยครับเราก็เห็นว่าเออเขาทำนาเขาทำนาเสร็จปุ๊บเขาก็แบบ ไม่ได้ไปต้องทำอะไรกับนามากทั้งวันอะไรเงี้ยพอถึงบ่ายเขาก็แบบนอนแล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรกับชาวนาไทยเท่าไหร่หรือว่าคนทำผักในประเทศไทยเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วเขาก็มีลูกจ้างเยอะแล้วแบบบางทีถ้าเกิดเป็นฟาร์มใหญ่ๆเนาะเขาก็ไม่ได้ค่อยไปทำเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
เออเราก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปเรียนรู้
อืม
ในประเทศไทยอ่ะเออเขาก็คงมีแรงงานเยอะมากๆอะไรเงี้ยที่เราเห็นนะนะเออแต่สิ่งที่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือด้วยความที่เราเราเราอยู่กับเกษตรกรรุ่นใหม่
อืม
ซะส่วนใหญ่เนี่ยเออก็มีก็มีการวางแผนเหมือนกันแบบแบบเดียวกับคนญี่ปุ่นมีการทำงานหนึ่งสองสามสี่ห้าการวางแผนการตลาดช่องทางการขายอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เกษตรกรรุ่นเก่าพี่ไม่รู้ว่าการวางแผนเขายังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาส่งแต่พ่อค้าคนกลางมีคนมารับฉันก็ขายอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือพูดถึงเกษตรกรรุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเงี้ยเนาะเออ
อืม อืม ค่ะ
แต่พอเรามาพูดว่าเออรุ่นเราเนี่ยเออเราก็มีการวางแผนแบบแบบเดียวกันกับการที่ญี่ปุ่นเขาทำอะไรเงี้ยครับเออแต่สิ่งที่มันว้าวมากๆก็คือเราเห็น เจ เอ เนาะที่ญี่ปุ่นมี เจ เอ อยู่
อืมเจก็คือสหกรณ์ใช่ไหมสหกรณ์การเกษตร
ประมาณหกร้อยกว่า ใช่ใช่
ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อยู่แบบหกร้อยสี่สิบแปดแห่งมั้งในประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เห็นความแบบสามัคคีของ เจ เอ แบบมากๆเลยนะว่าแบบการ connecting ของเขาอ่ะมันเชื่อมโยงถึงกันทั้งประเทศเลยอย่างเงี้ย
อืม
เออซึ่งสหกรณ์ในประเทศไทยเองอ่ะซึ่งเขาค่อนข้างเป็นปัจเจกมากๆเลยอ่ะเออสหกรณ์ชั้นก็แค่ชั้นอ่ะนึกออกปะเออสหกรณ์นู้นก็เป็นแบบแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันแตกต่างกันมากซึ่ง
อืม
ไอจุดเชื่อมโยงตรงเนี้ยมันถ้าเกิดมันสามารถเชื่อมโยงกันได้มันก็จะแบบเป็นอะไรที่แบบดีมากในในเรื่องของการเกษตรประเทศไทยอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
เออ
ถ้าประเทศไทยสามารถทำแบบสหกรณ์การเกษตรแบบญี่ปุ่นก็คือเชื่อมโยงทุกจังหวัดทุกอำเภอ
ใช่
เข้าถึงเกษตรกรจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงอ่ะน้ำก็น่าจะสังเกตได้ว่าเกษตรเกษตรกรที่ญี่ปุ่นรวยมากนะ
อืม อืม
เออรวยแบบรวยรวยเลยแหละชีวิตดีมากอ่ะแต่ถ้าเกิดเราพูดถึง
<laughs> ใช่ใช่ใช่เรียกว่าคุณภาพชีวิตดีอืม
ก็ดีดีแบบมากๆเลยแหละเออแล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับเนาะหลายๆคนให้เกียรติพวกพี่ยังเคยเจอเลยนะว่าแบบตอนปลูกผักอยู่อะแล้วลูกค้าเดินมาบอกเว้ยว่าแบบ
ใช่ อืม
คือแบบขอบคุณนะที่ทำผักอร่อยอร่อยให้กินตลอดเลยอะไรเงี้ย
<laughs> จริงเหรอน่ารักอ่ะ
เฮ้ยคือแบบเราเจอแบบเนี้ยแล้วเราถามว่าเรารู้สึกเราจะรู้สึกยังไงในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วเราไม่เคยแบบได้ยินเลยอะไรเงี้ย
อืม <laughs>
เอ้เอาเกษตรกรจริงๆถามว่าเคยเห็นหน้าลูกค้าเปล่า
อืม
ก็ไม่เคยเลยใช่ป่ะแต่เกษตรกรญี่ปุ่นเขาก็แบบได้เจอลูกค้าของเขาอะไรเงี้ยนั่นแหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราแบบก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับการเกษตรที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วการมาญี่ปุ่นเนี่ยพี่โอซังคิดว่ามีข้อเสียอะไรตรงไหนไหมคะ
จริงๆถ้าถามถึงข้อเสียคิดยากมากเลยนะ เพราะว่า
อืม
ทุกๆเรื่องที่บางครั้งเราเออโอเคถ้าพูดถึงปัญหาเจอแน่นอน
อืมมีปัญหาอะไรบ้างอย่างเช่น
นึกออกปะ แต่ถ้าพูดถึงข้อเสียเออถ้าพูดถึงข้อเสีย ต้องบอกว่าไม่มีเลยมั้งเพราะว่าทุกๆปัญหาของพี่อ่ะแม่งคือแบบการเรียนรู้ หมดเลยอ่ะนึกออกปะเพราะว่าเราเจอปัญหาเราก็ยิ่งได้เรียนรู้เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ
อืม
collect something right หมดเลยอะไรเงี้ยเอออะไรมันก็ดีไปหมดอ่ะไม่คือไม่ได้โลกสวยนะเว้ยแต่ว่าเป็นคนแบบนี้มันก็คือแบบดีไปหมดอะไรเงี้ยเช่นถ้าเกิดถามว่าเจอปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ตอนแรกที่พี่บอกน้ำว่าพี่ไปพี่อยากทำ
อืม
YouTube ใช่ป่ะแล้วก็แบบอยากถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเออทำช่องเกี่ยวกับการเกษตรที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ปรากฏว่ามันทำไม่ได้เลยเว้ยมันทำไม่ได้เลย
ทำไมคะเพราะอะไร
เพราะว่าเรื่องเรื่องของ privacy อะไรเงี้ยครับเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเป็นความเป็นส่วนตัวของของของคน
อืม ญี่ปุ่นใช่ไหม
ในประเทศเขาเนี่ยใช่ทั้งพื้นที่ของเขาส่วนตัว
อืม
อะไรอะความเป็นส่วนตัวของเขาหน้าเขาอะไรเงี้ยคือแบบเราถ่ายแบบไม่ได้เลยเนี่ยครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เออมันก็ fail ไหม fail แต่แต่แต่เราก็ได้เรียนรู้ว่าเออประเทศเรากับประเทศเขาไม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยถ้าประเทศไทยจะไปถ่ายตรงไหนก็
อืม
ไปถ่ายอะนึกออกปะไม่มีใครมาว่านึกออกปะอืมแต่ถ้าเกิดไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะไปถ่ายเราก็ต้องขออนุญาตเออไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปถ่ายอะไรเงี้ยต้องขอก่อน
อ่า อืม ใช่ใช่
ถ้าเกิดเขาอนุญาตก็ค่อยถ่ายอะไรเงี้ยแต่จะไปขออนุญาตตลอดเวลาก็
อืม
ก็ก็เกรงใจใช่ป่ะเกรงใจเราก็เลยโอเคไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
อืม ทีนี้พี่โอซังเนี่ยกับโครงการ เจ เอ อี ซี เนี่ยอยากฝากอะไรถึงคนไทยที่ อยากจะมาโครงการนี้หรือว่ายังลังเลอยู่หรือว่าแบบเรื่องภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยกังวลหรือว่าไม่รู้จักโครงการนี้ มีอะไรอยากฝากถึงไหมคะ
ก็จริงๆแล้วว่าคำนี้ใช้ได้เสมอเลยนะว่าแบบพออยู่ๆไปแล้วก็พูดได้เองอ่ะเออใช้ได้ใช้ได้จริงๆใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะบอกก็คือไม่ต้องกังวลว่าวันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้มีความรู้เลยเป็นศูนย์เลยเออพอถึงเวลาคุณสอบติดเข้าไปเนี่ยคุณก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้พื้นฐานภาษาญี่ปุ่นเออในระดับที่สามารถใช้ในบ้านได้
อืมในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม อืม
นะครับในชีวิตประจำวันได้ทำงานไปสามารถไปเซเว่นได้หลงทางกลับบ้านได้ อะไรแบบเนี้ยเออคุณก็จะได้เรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากไปโครงการเนี้ยก็ ก็ให้ตัดสินใจว่าเออแบบไปแล้วก็ต้องแบบต่อสู้อยู่ให้ได้นะหนึ่งปีนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบไปแล้วก็แบบอยากกลับบ้านแล้วก็ได้กลับอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปก็ อยู่ต่อนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะต่อสู้กับมันนะครับเพราะว่าบางทีกับ
ต่อสู้อดทนใช่ไหม
กำแพงกำแพงภาษามันมันค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่แบบไม่เข้าใจเนาะเออ
อืม
เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นมันก็ยากยากแหละถ้าเกิดถามถามว่าถามว่าเออการผันหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยมันก็เยอะแล้วยิ่งไปอยู่อิวาเตะหรือว่าไปอยู่
ใช่ใช่
แถวแถวโซนภาคเหนืออะเออก็จะคนละภาษาเลยเว้ยก็ต้องไปเรียนรู้ใหม่อีกอะไรเงี้ยเออก็ครับซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราอยากไปไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับแล้วก็
<laughs> อืม
สาวๆน่ารักนะครับแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะเออผู้ใหญ่ใจดีอืมคนญี่ปุ่นใจดีมากอะไรเงี้ยครับใครๆก็อยากช่วยเหลืออะไรเงี้ยอืม
อืม
สังคมสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างอากาศดีหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกถ้ามีโอกาสก็ยังอยากกลับไปนะอยากกลับไปเที่ยวหรือกลับไปหาเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วทีเนี้ยโครงการเนี้ยถ้าสมมติว่าอยากจะหาโครงการเนี้ยก็คือ search Google ได้เลยเหรอคะหรือว่าต้องไป
ครับ
หาข้อมูลได้ที่ไหนบ้างไหมพี่โอซังมีแนะนำไหมคะ
จริงๆก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราหาใน Google จริงๆในถ้าเกิดเรา search ใน Google ว่า เจ เอ อี ซี อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเจอนะเพราะว่ามันจะมีแบบทุกๆปีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่เจอเราก็ติดต่อไปที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้หรือเกษตรจังหวัดใกล้บ้านนะครับ
อืม
เออ
อืมก็คือไปติดต่อสอบถามเขาได้เลยใช่ไหมคะ
นั้น ใช่เช่นน้ำอยู่จังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมน้ำก็ไปเกษตรจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าหนูอ่ะ
ค่ะ อืม
อยากสมัครโครงการ เจ เอ อี ซี โครงการปีนี้มาหรือยังครับอะไรเงี้ยหรือแบบถามอะไรเงี้ยเกี่ยวกับกันเพราะว่าทุกๆจังหวัดก็จะมีรู้จักหมดเลย
อืมก็เรียกว่าเป็นข้อมูลเรื่องราวของพี่โอซังเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะแล้วตอนนี้พี่โอซังก็ได้ข่าวว่ามีทำโครงการอะไรอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ ตอนนี้เหรอ
มีโครงการใช่ตอนนี้มีโครงการอะไรอยู่
ใช่ตอนนี้ก็กำลัง เข้าร่วมโครงการที่แข่งขันสตาร์ทอัพนะครับ hackathon ของธนาคารธกส
อืม
เออก็แปลว่าเราก็กำลังทำงานร่วมกับธนาคารธกสเพื่อปฏิวัติวงการเกษตรประเทศไทย
โอ้โห
นะครับตอนนี้ก็เข้ารอบเก้าทีมสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดเราผ่านรอบนี้ไปได้เนี่ยก็จะมีโอกาสเป็น partner กับธกสในการจะทำธุรกิจนี้ต่อไปเพื่อเกษตรกรไทยอะไรเงี้ยครับอืม
ก็คือทำอะไรเหรอคะพี่ทำแบบ ของพี่โอซัง
แพลตฟอร์มเนี่ยครับจะเป็น
อืม
เป็นเป็น service เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับแล้วก็
อืม
เรื่อง เราจะมีสี่สี่สี่ core หลักๆก็คือเขาเรียกว่าอะไรเรื่องแรกเราก็จะทำเรื่องของการวางแผนการผลิตเอ่อให้กับเกษตรกรแล้วก็การบริหารจัดการฟาร์มนะครับแล้วก็การสร้างมาตรฐานรวมถึงการเชื่อมโยงทางด้านการตลาด
อืม คือเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแอปพลิเคชันหรือเปล่าหรือว่าเป็น
ใช่ใช่เราจะพัฒนาให้คือในใน phase แรกตอนนี้เราเรากำลัง developer ทีมพี่เนี่ยเขากำลังทำเป็น web app ถ้าเกิดอนาคตมันจะให้ user friendly มากขึ้นเราก็คงจะต้องพัฒนาเป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับ
อืมโอเค
แต่เบื้องต้นตอนนี้เราทำเป็นเว็บเป็นเว็บอยู่ครับ
ก็คือเหมือนกับเป็นเว็บไซต์ที่เขาเรียกว่าอะไรอะช่วยเหลือเกษตรกรใช่ไหมคะคือในการวางแผนการเกษตรการทำการตลาดต่างๆถ้าเกษตรกรสนใจก็ลองไปดูในเว็บไซต์นี้ได้ไหมตอนนี้เปิดให้ใช้หรือยังคะหรือว่ายัง
ใช่ ใช่ คือตอนนี้มัน
เป็นโปรเจกต์อยู่
จะ launch ช่วงประมาณเอ่อมีนาคมนะครับมีนาคมน่าจะใช่
อืมปีปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็รอติดตามนะคะสำหรับโครงการดีๆของพี่โอซัง
ใช่
อืม
ชื่อตั้งชื่อเหมือนเหมือนเหมือนแบบแพลตฟอร์มชื่อฟาร์มสุเกะ
ชื่อฟาร์มสุเกะนะคะถ้าจะออกมาแล้วจะไปติดตามได้ที่ช่องทางไหนอ่ะมีพี่โอซังมีช่องทางติดต่อไหมคะ
ใช่ใช่ ก็เพจที่บ้านแล้วกันครับชื่อว่าศูนย์เรียนรู้ทัศนพัฒน์ครับเออเพจที่บ้านแล้วกันเนาะ
ศูนย์เรียนรู้ทัศนพัฒน์นะคะ
ครับใช่
โอเค ก็สามารถไปติดต่อพี่โอซังได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ข้างล่างก็วันนี้ขอบคุณพี่โอซังที่มาแชร์เรื่องราวแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตในประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับการเกษตรรุ่นใหม่ด้วย
โอเคครับได้เลย ยินดีมากๆเลย
ขอบคุณมากๆ
ครับ อาริกาโตไซมาสตา
ありがとうございました。 <laughs> お疲れ様です。
โอ疲れ様でした。
<laughs> คิดว่าน่าจะมีเกษตรกรหลายๆคนนะคะ ที่แบบอยากจะไปโครงการแบบพี่โอซังก็ยังไงก็ เนี่ยแหละมาฟังเรื่องราวของพี่โอซังได้นะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามพี่โอซังด้วยกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะออกมาใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ฝากติดตามช่อง รายการของน้ำด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้พี่โอซังกับน้ำเราสองคนขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ติดตามกันใหม่ที่
ครับ
อี พี หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครก็ฝากติดตามกันด้วย เดี๋ยววันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ